สบายดีท่านผู้ชมเข้าสู่ซองบอลลิสซาน,นเอลเ <Y> ah <oo> มื่อนี้อ่าบอลลิสซิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งวิธีการซังไห้ท่านผู้ชมอ่าวิธีชีวิตของเซนทร์มองกองคือกิอจกรรมลักคือ,คอการซังไห้นี่แหละโอเคที่ขาดบา่ไดรของเดือนหกแต่ละปีอ่าเจ็บตาแด่ท่านผู้ชม <G ül üyor> มองกองกับ่อ่อยสัปันใดเจ็บตา เดี๋ยวมันเป็นจะไหนนั่นสีพาทำชมไปเบิ่งเลยไปจากบ่อไหลไปนี่คือบรรยากาศยามเช้าพี่น้องบรรยากาศโคตรสวยเลยตอนเช้าอาเวลาก่ะเจ็ดโมงตรง นี่คือทีมงานแต่ละคนยังหิดกินอยู่อันนี้คือแก้วโฮชิคายกับลวกผักพี่น้องอาหารเช้าทุกคนก็ชิริ่มกินข้าวเช้าละพี่น้องอาหารเช้าก็คืออ้อมเขียดใส่มะเขือแล้วก็ลวกผักมัชนันอาหารเช้าก็ หันกับบุ้มียังไงนอนยงไง่แบบเปเสางพอดีเลยบอกยังน้อเดียว อะปรีกับผู้ตัวนี้ อ้อยังว่าพอดีอยังอีกนี่ขูดขูดอีกเลยห้มันพอดีกระพูดตัวนี่อืมใชได้ vai avanti che che คือ okay. นี่แหละทำผสมเริ่มไปแต่ทั้งพุ่นขึ้นมาพีเลยให้กับกวงพอสมควรแดดกับประมาณอ่าสามสิบหกองศาเลยพี่น้องวันนี้กับเ,เบ่งบรรยากาศทิวทัศน์สวยงามเลยให้กับกวงเติบพี่น้องเพื่อเชียแรกกับประมาณสองมือนี่แหละอสองมือแล้วเนาะ แบ่งตามให้กัผู้ชายมิตรศัก์ผู้ญินนำเข่าที่ซื้อสมคนสักห้าคนนำอันนี้คือเริ่มสักแล้วพปน่นองวิธีการกัแบบนี้แหละวิธีการสักให้อันนี้คือคือผู้นำเขา่านำหลังผพยิญสามคน เป็นผู้สังหารหาคนผู้ยิ่งก็คือนำเข่าแดดกับโคูดแหงพี่น้องก็คือเห็ดนี่แหละแจงจังปางเลยสักยากหน่อยนึงพี่น้องเพราะว่าดินดินเหนียว ฝนตกเมื่อคืนนี้ก็เคลือบซอดแจ้งก็เลยหาดินเหนียวขึ้นเฮ้ย อันนี้คือห้าก้อนแล้วทรา,าหนึ่งนะพี่นอ้องอ่าใสายต่อทรายทีสองมนี่นะทรายหนึ่งกับสายลงกวางทายหนึ่งกับสายลงกวางกับประมาณอ่าห้าสิบเมตรลงยาวกับสุดให้นี่หละพี่น้องลงยาวเพื่อได้ทรายหนึ่งกับสองสมงกว่ามนี่ต่อทรายทีสอง ชีได้ชมใน,นบาดน,นี้เฮาสิลงเริ่มแต่แต่รุมอีกพี่นอ้องจนหอดพี่คือเกาหอดถึงเชลเลมสายไหมบาดนี่หาก,ก็แล้วสายหนึ่งเพื่อเแล้ลกับชั่วโมงกว่ากว่าอันนี้คือเริ่มต่อสายที่สองแล้วพี่นอ้องสายที่สองนี่อ่าใส่เวลาจักชั่วโมงเริ่มแดดกะโอ้ยเแบียดว่าเลย อากาศแ่มไซอิลีตอนนี้เวลาก็1สิบโมงกว่าน้ำสีตัวน,นี้ก็คือ อังจากเคื่อนเชลนองพี่น้องตอนนี้อยู่หน้าเคือ่อนอ่างน้ำจากเคื่อนเชลนองกวางเป็นบรรยากาศอากาศบรนี้กา,า,กา,กาแจ่มใสขนาดพี่น้องอากาศโคตรงามเลย อ่าตอนนี้กับเชีเ่ยวละพี่น้องเส้นที่สองอ่าชายที่สองเชีเ่ยวกัแล้วนี่กับชีพักเที่ยงกินข้าวกินหนำอ่าเชแล้วละชายที่สองเฉลิมพักแล้วพี่น้องตอนนี้คือพักเที่ยงท่านผู้ชมสิบสองโมงอ่าตอนนี้เวลากับสิบสองโมงกายแปดนาทีก็เลยพักเที่ยงแต่ละคนซอกอ่า หาอาหารการกินฝากส่วนหนึ่งกับหานอไม้บางส่วนหนึ่งกะ,องนนงกะเอาไปเก็บมกหุงอ่าตามมกินบันมีอาหารกินกัเอาเก่งนอไม้กับอนาตาม,มักหุงอาหารเที่ยงสองคนนั้นกะไปหานมไม้คนนี้กะขึ้นาหาเก็บมกหุง สิตำมะฮุงกินท sí, no. ่านผู้ชมตุ่ยือดนมังป้่นี้คือมะฮุงพี่น้องสิเห็ดสมเนี่ยสีตำสมนี่คือตำเรียบร้อยตำแล้วมีแต่แบงใส่ถ้วยกินตำก็คือว่าพี่น้องปลาแดกกระบอีอ่าอันตานมางนากบ่มีเพราะว่าอยู่ให้กรบบอดิเก็บอย่างไรมีแต่ตำอย่างเดียว ใสเ่เผ็ดแล้วก็แล้วกินอันนี้น้อไม้พี่นอ้องได้น่อยเดียวน้อไม้กะส่แกงกินอืมน้อไม้นี่กำลังแกงน้อไม้แทนแทนปึ๊บโอ้ัดแสบพี่นอ้องอาหารเทีย่ยงกับมีมีแต่แกงน้อไม้อ่ากับตัมมัุฮงนี่เริ่มกินละ หลวงพัก,กนนมีแกงมาไหมอ่าแต่และคนเล่มกินเข่าล้วพี่น้องกินเข่าแห้งตอนนี้กะ13บสโมงสินาทนนีอ่ะคลิปนี้กะจุบเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมแดดแห้งกะเบิง่งตากับเบิง่งอะไรเจ็บแห้งเจ็บแห้งกันอะไรกับบุ้มมี่ยังไล่คลิปนี้กะ าทุกคนไปบึงวิธีการสังไห้ของสนปามังกองก็คือเห็นนี่แหละคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยกำลังใจเห็ดคลิปต่อไปอย่าลืมติดตามไปคลิปหน้าด้วยคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย